ทำไมปูเป้ทำงานสองที่ อย่าลืมนะว่าเราจำเป็นที่ต้องวางแผนอนาคตของเรา ถ้าหากเราแข็งแรงและยังไปทำงานให้เจ้านายได้อยู่ เราก็ยังมีโอกาสได้เงินได้งานตลอด แต่ถ้าวันหนึ่งเราเจ็บป่วยมา เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา แต่สิ่งที่เราทำก็คือ เราต้องหางานสำรอง หาแผนสำรองไว้ป้องกันความเสี่ยงของชีวิตเรา ที่ปูเป้ได้ทำนะคะ มันก็เป็นประโยชน์และเราไม่เสียเวลาเปล่า เรายังมีอิสระในการใช้ชีวิต อิสระในการดำเนินการใช้จ่ายของเรา และเราไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายเพื่ออวดรวย แต่เราใช้ในสิ่งที่เราอยากจะใช้จริง ๆ และชีวิตของเราก็ไม่ได้มีใครมาสนใจเราทุกคน ต่างคนก็ต่างดิ้นรนใช้ชีวิตของตัวเอง ดังนั้นทำชีวิตตัวเองให้มีค่ามีความหมายทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา และเรียนรู้กับคนที่เขามีประสบการณ์ เราจะได้ไม่เสียเวลาให้ทุกคนหาโค้ชหาต้นแบบ หาคนที่เขาจะมาดึงมานำพาคุณไปข้างหน้า และไม่เจอพยายามหาสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นพลังงานบวกให้คุณ และคุณจะมีพลังชีวิตทุกๆวัน พร้อมที่จะตื่นขึ้นมาสู้ พร้อมที่จะตื่นเต้นกับสิ่งที่ทำพร้อมกับชีวิตไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม คุณจะลุย คุณจะไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ล้มเหลวหรือสำเร็จเราเลือกเอง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้นะคะ